สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้สองสาวแอบหนีเที่ยวมาหาหนุ่มนะคะ อยู่ที่ แถวสระการบินไทยเนาะ มาทั้งสองเลยนะคะ พี่เฟิร์นนำหน้าเลยพี่เฟิร์น เรื่องหาหนุ่มพี่เฟิร์นถนัดนะคะ อยู่ที่ป่านะคะ แถวสระการบินไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ เราดูว่าน้องประกายแก้วเจอหนุ่มจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็ มีช้างอยู่หลายเชือกนะคะ ละแวกนี้ขอบสระการบินไทยเนาะ องควันก็มาตามหาไม่เจอเพิ่งมาเจอนะคะ อยู่ตรง กำลังเดินมาถึงนะคะ โอ้โห เสียงทักทายมาแล้วนะคะ เสียงหนุ่มทักทายมาแล้วนะคะ ทางนู้นก็มีอีกเชือกหนึ่งนะคะ โอ้โห มาถึง แทนที่จะสนใจหนุ่ม ไปถูต้นไม้ซะงั้น คุณยายใบเฟิร์น ทักทายกันแล้วนะคะ ได้ยินเสียงทักทายกันแล้วนะคะ โอ้ยอยากจะเดินไปหาเขาเลย <laughs> แก้วใจเย็นลูก ใจเย็นค่ะ เป็นสาวเป็นแซ่ โอ้ทักทายแล้วนะคะ ทางนู้นก็เป็นหนุ่มของน้องประกายแก้วใช่ไหมพี่ควาน มาพี่ควาน
ตัวเดียวกัน
มีหนุ่มอยู่เชือกเดียวบ่ โอ้ จะสนใจหนุ่มหรือจะสนใจถูต้นไม้ดี เพราะว่าที่บ้านเราไม่ค่อยมีต้นไม้ให้ถูเนาะ
ยาวแน่ก็ได้ ยาวแค่นี้
วันนี้ มาแอลหนุ่มอีกแล้วนะคะ ทักทายจับมือกันก่อนนะคะ หนุ่มรูปหล่อหรือเปล่าเอ่ยโอ้ยสงสัยประกายแก้วจะชอบนะคะ ดูพี่ใบเฟิร์น ดูพี่เฟิร์น สนใจหนุ่มไหมพี่เฟิร์น โอ้โห
เอา
ถูกอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่คิดจะสนใจหนุ่มเลย นี่ค่ะเป็นหนุ่มสีดอนะคะ
เฮ้ย
อายุกี่ปีเนาะพี่ควาน ได้ถามเขาไหม น้องควานก็ไม่ได้ถามเนาะ มาจีบหนุ่มค่ะวันนี้ สองสาวมาจีบหนุ่มโดยเฉพาะประกายแก้วโอ้โหหาวดองดอง
เฮ้ย
หาวดองดองเลย อยู่ขอบสระการบินไทยนะคะ หนุ่มเขาก็สูงรูปหล่อ
ถอยถอย
ดูผู้สาว ผู้สาว อยากไปมาก ไหนพี่เฟิร์นเรา
เออ
ดูพี่เฟิร์นเรา เลาะก่อนพี่เฟิร์นไม่สนใจหรอกค่ะหนุ่มไม่สนใจนะคะ ฉันอยากเลาะ
ก็มันจะเล่นกัน
ชอบต้นไม้นะคะ เพราะว่าแถวนี้ต้นไม้เยอะนะคะไม่เหมือนที่บ้านเนาะที่บ้านเราก็ไม่มีบริเวณให้เขาได้เล่น เท่าไหร่นะคะ แถวนี้นะคะก็จะมีต้นไม้เยอะเลย
เออ
แก้ว โอ้ยอยากจะเที่ยวหาหนุ่มอย่างเดียวเลย ดู <laughs> อ่ะ วันนี้ปลดปล่อยนะคะวันนี้อ๋อเต็มที่ ทักทายซะแล้ว เอาแล้ว เต็มที่ จะหาวดองดองหรือจะหาวอะไรโอ้ยฝุ่นเต็มเลยประกายแก้วถู จีบหนุ่มนะคะวันนี้มาจีบหนุ่มนะคะ โอ้ย จับมือกันก่อน ไอ้คาดนอกบาบืนแล้วมัน โอ้ย คือสีหักคักเนาะ
ง่วงกัน บัว
จีบ ทั้งหนุ่มจีบทั้ง น้องก็จีบหนุ่ม หนุ่มก็จีบน้อง ส่วนพี่เฟิร์น นู่น ไม่สนใจนะคะ มาเป็นเพื่อนเฉยๆนะคะ ยามบวยมามู่เนี่ย แถวนี้เป็นป่าต้นไม้เยอะต้นยางเนาะพี่ควาน น่าจะมีเห็ดเยอะนะคะถ้าช่วง เป็นหนุ่มสีดอสูงรูปร่างสูง ส่วนอายุน้องควานก็ <laughs> ยังไม่ได้ถามมาเนาะ ผุนเบิงผู้บ่าวผุน มากบอ มากบอ ไม่ได้พกยามาด้วยเดี๋ยวต้องกลับไปเอายามาให้อีกด้วยนี่ <laughs> หนุ่มก็สนใจพี่เฟิร์นอยู่นะ ระวังพี่เฟิร์นจะแอบไปก่อนนะแก้ว